ใช่ไหม ปีใหม่หนึ่งลังใช่ไหม หนึ่งลังใช่ไหมเออนั่นแหละแล้วพี่แล้วแล้วทีนี้พ่อศักดิ์ พ่อศักดิ์ของพวกเองนี่แหละที่ชอบปืดปืดปัดปัดขับไปขับมาอยู่ในสกลนครเนี่ย เมื่อวานก็ไปจ่ายค่างวดรถใช่ไหม ใช่ไหมเห็นหรือยังลูกนั่นแหละ พ่อศักดิ์ส่งข่าวไปถึงป๋าดิดหน้าฮามันหรือป๋าเคนนิดกฤษ เฉพาะคนไทยนะลูกนะ ไม่ได้เกี่ยงนะน่ะแกไม่ได้เกี่ยงใช่ไหมใช่แกบอก ให้ ให้ใครคนหนึ่งที่เพิ่นไว้ใจอยู่ในสกลนครเราเนี่ยออกนโยบายของพ่อศักดิ์ ปีใหม่ปีหน้า ปีใหม่ที่จะถึงแต่เราก็ต้องรักษาชีวิตเราไว้ให้มันถึงใช่ไหมใช่ไหม ออกนโยบาย ให้ทาน เบียร์ หนึ่งลังเบียร์ไฮเนเก้นนั่นน่ะ แกเอาเบียร์ช้างใช่ไหมเออเอาเบียร์ช้างเอาเบียร์ช้างก็ได้เอาเบียร์ช้างก็ได้หนึ่งลังตามที่แกบอกใช่ไหม ใครอยากได้ หรืออยากจะกินก่อนหรือรับประทานเบียร์ก่อน ก็ไปเอาร้านค้าที่ร่วมรายการใช่ไหม นี่คืออะไรลูก เขาเรียกว่าอะไร ส่งเสริมการขายไหมไม่ใช่นะลูกนี่คือ รางวัลปลอบใจนะอย่าไปใส่ ส่งเสริมการขายนะนี่คือ รางวัลปลอบใจนะลูกนะ พวกเราแบ่งกันเรียบร้อยแล้วนี่ลูกแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว ป๋าเป๊ปแบ่งแล้วป๋าเป๊ปก็ปวดหัวแล้วนะ ตอนที่ พ่อศักดิ์เล่นเกมกับรถนะแกก็เล่นเหมือนกันนั่นนะ แกก็เล่นเหมือนกันนั่นนะ จำไว้นะลูกนะ รางวัลปลอบใจของเราออกมาแล้วนะ ใครอยากจะไปเอาร้านที่ร่วมรายการก็ไปเอาได้ นะ แต่ทีนี้ปีใหม่ปีหน้าไม่ได้แล้วนะ ถ้าไปเอาก่อนนะ นะ จำไว้นะ หรือจะไปเอาในนามของของอะไร ที่พ่อศักดิ์เคยทำให้ดู ไปเอาตังเงินสดนะ นะเพิ่นจะได้ตั้งไว้ ร้านที่ร่วมรายการนะ นะแต่ก็ต้องยอมขาดทุนใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะฮะ ใช่ไหม